ครับพบกันประจำสัปดาห์กับรายการคู่หูคู่ Geek ครับผมเองครับ
เกครับ ผมพัดครับ
ครับวันนี้คุณพัดจะมาทำคลิปประจำสัปดาห์ iPhone App ประจำสัปดาห์ก็คือทุกๆสัปดาห์เนี่ยคุณพัดจะมาอธิบายแนะนำ
อืม อืม
App ไอโฟน ที่น่าสนใจ
ครับ
อาทิตย์นี้เราจะแนะนำ App ชื่อว่า
คุณยังออกเสียงไม่ถูกเลย
Toshl งงไหม
Toshl
ก็คือมันมันชื่อว่า Toshl T O S H
H
แล้วก็ใส่ L ไปตัวหนึ่งอ่านว่า
อืม
Toshl
อืม
ออกเสียงเลยก็ Toshl
อืม มันคือ App อะไร
App เนี้ย
คือ App อะไรครับ
เป็น App ค่าใช้จ่าย
บันทึกรายรับรายจ่าย
บันทึกค่าใช้จ่ายอะไรเงี้ยอ่ะทำไมนะเราจะทำ
อืม
App นี้
พอดีตอนนั้นเราตอนตอนที่ทำ App ประจำไอโฟนประจำสัปดาห์แรกๆอ่ะไม่รู้ตอนนั้น
อืม
App อะไรจำ App ไม่ได้ แล้วก็มีคนมาเมนว่าช่วยแนะนำ App รายรับรายจ่ายให้หน่อย
ครับผม
พอที่ใช้มาไม่ไม่ค่อย work เลยอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยเป็นที่มาของของคลิปนี้
อ่า ครับผม
ก่อนไปครับ กดกระดิ่ง subscribe ครับ ก่อนเลยนะฮะ แล้วก็
อ่าแล้วก็
อย่าลืมตามโซเชียลมีเดียของเรา
ใช่แล้วมี Facebook Twitter
คู่หู Geek K U H U G W E K
ครับผมแล้วมีเว็บไซต์ด้วยครับคู่ geek com ก็
อืม สะกดเหมือนเดิม สะกดเหมือนกัน
คู่หู geek com
อืม
แล้วก็ในนั้นเนี่ย
มันคือเว็บอะไรครับ
จะมีลิงก์ร้าน
อืม
ที่ใช้ซื้อของที่เรารีวิวอะไรเงี้ยแล้วก็มีรวมไอสิ่งที่เรารีวิวแล้วก็มีคลิปที่เรารีวิวอะไรเงี้ยเข้าไปดูเพื่อเลือกซื้อหาได้ง่ายๆหาร้านได้ง่ายๆหาดูคลิปได้ง่ายๆ
อืม อืม โอเค โอเค
ฝากไปด้วยครับผม
โอเค
อ่ะไปรีวิวตัวนี้เลยแล้วกัน
ไปกันเลย App ตัวนี้
ก็ทำไมทำไมเราอธิบายตัวนี้เพราะว่ามีคนขอ
อืม
ว่าอยากได้ App รายรับรายจ่าย App ตัวนี้เนี่ยเป็น
ใช่
App ที่ผมใช้มาเป็นสิบปีแล้วจริงๆแล้วอะ
เดี๋ยวบอกคลิปนี้บอกผมเป็นคนแนะนำ แต่คุณใช้มาแล้วสิบปี
ก็คุณมาถามผมนี่
<laughs> อ๋อเราก็มาคุยกันแล้วก็คุณเอกก็เลยเออเนี่ยเอาลอง App นี้สิ
ผมแนะนำ App นี้
ผมก็เลยไปลองใช้ดูเออเฮ้ยมันเข้าท่าแฮะ
มีจุดขายสองจุดที่ผมใช้ App นี้มานานละผมชอบอย่างแรกเนี่ย
อืม อย่างแรกคือ
คือเรื่อง ยู ไอ เรื่องแอนิเมชันเรื่องกราฟิกอะสวยงามมากผมชอบ
อืม อืม อืม
ทำไมอ่ะยกตัวอย่างเช่นอันเนี้ยคืออย่างแรกเนี่ยคือมันจะเป็นเขาเรียกอะไรอ่ะ
แต่ตัวนี้มันเป็นที่ที่อยู่ในคอมนะ คือ App ตัวนี้นอกจากมันมีในมือถือแล้วอ่ะ
อืม
มันยังอยู่ในเบราว์เซอร์ได้ด้วย
อ่ะคือมันดูในในมือถือได้ดูในคอมได้อะไรเงี้ยมันลิงก์กันหมดอ่า
เออแล้วมันลิงก์กันใช่ คุณไป add ข้อมูลที่ไหนมันก็โผล่ที่นั่น
ใช่
อันนี้ก็เป็นข้อดีของ
ผมชอบลักษณะแบบนี้อ่า
App หนึ่งเหมือนกัน อืม
ก็คือหนึ่งอ่ะมันเป็น ยู ไอ ที่เป็นแอนิเมชันสวยมีตัวการ์ตูนมีอะไรเงี้ย
อืม น่ารัก
อ่าตัวการ์ตูนก็จะเหมือนมาแนะนำ service มันมีอะไรมั่งหรือบางทีเนี่ยมาแบบ
อืม อืม ใช้ใช้ไปอยู่ดีๆเนี่ย
ใช้ได้ไปอยู่ดีเด้งขึ้นมาบอกว่าเอ้ยไม่ต้องไม่ต้องไป
ที่คุณเอกเล่าให้ฟังอืม
save เงินกับค่ากาแฟไม่กี่บาทหรอกไปไป save เงินคือหยุดค่ายิมที่คุณไม่ไปดีกว่า
เออ
อะไรอย่างเงี้ย
มีแบบอ้าวฉุกคิดให้เราฉุกคิดเรื่อง
แนะนำ
เรื่องการใช้เงิน
ใช่ก็คือมีตัวการ์ตูนอะไรเงี้ยก็
อืม อืม
ตัวการ์ตูนน่ารักๆผมชอบ
อืม
สองเนี่ยคือมันมันเวลาเราใส่ค่าใช้จ่ายไปเรียบร้อยเลยอะไรเงี้ย
กราฟิก เยอะๆอืม
มันจะมีกราฟิกสรุปผลให้ดูแบบง่ายๆอ่ะ
เป็น visualize อ่ะ
ยกตัวอย่างเช่นในนี้เขาเรียก River Flow
อื ม
River Flow ก็คือว่า
ใส่ทานน้ำ
เออสายฐานะก็คือเรามี Income คือรายรับเท่าไหร่
เออ
แล้วเรามีรายจ่ายออกไปเท่าไหร่นี่คือ Expense ใช่ไหม
อืม อืม
แล้วก็เราสามารถตั้ง saving ได้ตั้ง Budget ได้ว่าคือ
Budget
Income เท่านี้สมมติอ่าคุณพัดเงินเดือน
อืม มี ไม่รู้อะ
สี่หมื่นสามโอ้ยน้อยไปคุณพัฒน์เงินเดือนเยอะกว่านี้ แต่ว่า
ไม่รู้อะไม่รู้อะ
เออ
อาจจะน้อยกว่านี้ก็ได้นะ
เออ แต่คือ budget ตั้งไว้สามหมื่นเพราะฉะนั้นก็คือคุณจะ save ไว้ก่อนเลยหมื่นสามคือตามเนี้ยก็คือ
อืมใช่
river flow ไง
อืม
เข้ามาตั้ง budget ไว้จะใช้สามหมื่นก็ save ไว้ก่อนหมื่นสาม
ไหล อืม save ก่อนเลย save ก่อนไม่งั้นมันจะไม่งั้นมันจะไม่เหลือ
อ่าแล้ว
budget
ใช่เหรอ <laughs> คุณก็ไปเปลี่ยน budget ใหม่
อืม
แล้วก็อ่ามี expense ก็คือใช้ไปจริงๆสองหมื่นแปดยังเหลือเก็บไว้
อืม
save อีกประมาณพันหกก็ไปบวกตรง
อืม
saving ตรงนี้
อืมใช่เหรอ
เนี่ยคือ
ยังไม่สิ้นเดือนเลยนะเว้ย
อ๋อเหรอเออ งั้นคงไม่เหลือแล้วล่ะ
<laughs> นี่กูต้องเพิ่ม budget มากกว่า saving น่าจะน้อยลงมากกว่าอันเนี้ย
เออ
เดี๋ยวว่ากันขำๆอ่ะ
นี่แหละคือกราฟิกในการสรุป
เออมันเห็นภาพ
ที่สวยๆ อ่ะแล้ว
อืม
อันนี้คือแบบหนึ่งคลิกแบบหนึ่งให้ดูก็คือ
อืม
อันนี้คือเป็นรายวัน
เป็นกราฟธรรมดานั่นแหละเป็นกราฟแท่งธรรมดา
เออ กราฟแท่งทุกวันมีค่าใช้จ่ายเท่าไหร่อะไรคลิกเข้าไปดูค่าใช้จ่าย
อืม วันไหนค่าใช้จ่ายเยอะเนี่ยกราฟจะสูงสีสีจะเข้มๆหน่อย
เออ สีเข้มกดดันหน่อยอะไรเงี้ยค่าใช้จ่ายน้อยก็จะต่ำอะไรเงี้ย
อืมอืม อืมวันละร้อยทำอะไรไม่รู้อะ
รายวันก็ให้ดู
ขำๆไปอ่า
อ่า แล้วอย่างอันนี้ที่กราฟิกที่น่าสนใจก็อย่างเนี่ย
อืม
expense
อืม
คือนั่นนั่นคือจุดที่สองที่ผมจะบอกที่ผมชอบอันนี้
ครับ เออครับ ครับ
คือมันสามารถที่จะ record ค่าใช้จ่ายหรือ
อืม
income เนี่ย
อ่า
โดยใช้ tag ได้
อ่า
tag เนี่ยแตกต่างกับ category ยังไง คือก่อนหน้านี้ไอ้พวกพวก
เออ
App record เอ่อค่าใช้จ่ายเนี่ย
App รายรับรายจ่ายเนี่ยมันจะแบ่งได้แค่ category
แปลเป็น category category ก็เช่น
เช่นค่าใช้จ่ายด้านอะไรอ่าค่าอาหารค่าเกี่ยวกับรถเออเกี่ยวกับบ้านเกี่ยวกับอะไรอย่างเงี้ยอะไรประมาณนั้น
อาหาร เดินทางเออ อ่าแล้วอย่างสมมติอ่าอย่างคุณรัฐเนี่ยไปไปกินแมคโดนัลล์อย่างเงี้ย
อืม อืมค่าอาหารไง
อันนี้คือก็อยู่ใน App
หมวดหมวดอาหาร
ในหมวดอาหารซึ่งมันคืออันเดียว
เอออาหารและเครื่องดื่ม อ่า
อ่าแต่พอมันเป็น tag อะ
อืม
tag เนี่ยคือค่าใช้จ่ายอันหนึ่งสมมติค่าใช้จ่ายอันหนึ่งมันสามารถอยู่ในหลาย
อืม
ๆ tag ได้
อืม
ยกตัวอย่างเช่น ก็เป็นค่าใช้จ่ายเอ่ออาหาร
อาหารเหมือนเดิมนี่แหละสมมติผมไปร้านอาหารผมอ่าสมมติเลี้ยงเลี้ยงเพื่อนอ่ะ
อืม
สมมติเลี้ยงกาแฟเพื่อนหนึ่งแล้วกันก็ซื้อกาแฟสองแก้วแก้วหนึ่งห้าสิบบาทอีกแก้วหนึ่งก็ห้าสิบบาทก็ก็สองแก้วไง
อ่า ครับ อืม
เราสามารถใส่ tag ได้ไง
อืม
tag แรกคือแก้วแรกก็บอกเพื่อน
อ่า
tag ที่สองตัวเราอะไรเงี้ย
ตัวเราเอง หรือซื้อให้เอ่อ
ภรรยา
เมียคุณพัฒก็แฟนเอ่อภรรยาคุณพัฒอ่า
เออ ภรรยา เลี้ยงอาหาร
ก็ใส่เป็น tag คุณพัฒก็ได้ซื้อให้ลูกก็ใส่เป็น
อืม
tag ลูกก็ได้หรือเราจะใส่เป็น
เออ
tag เอ่อซื้อที่ร้านแมคโดนัลล์อย่างเงี้ยก็ได้อะไรเงี้ย
อืม
ก็คือ
เจาะจงลงไป
tag เนี่ย
อืม
คือมันมันมีความ flexible มากกว่า
แล้วมันมีประโยชน์มันมีประโยชน์ยังไงล่ะ
ก็คือค่าใช้จ่ายหนึ่งอันเนี่ย
เดี๋ยวเราค่อยมาดูว่ามีประโยชน์ไง
มันจะอยู่ได้ในหลาย ๆ tag
ครับ
มันจะอยู่ได้ในหลาย ๆ tag
ครับ
ไม่ต้องไปอยู่แค่ category เดียว แล้วมันก็เลยมาสรุปอยู่ตรงนี้อ่ะตรงเนี้ยอย่างกราฟิกตรงเนี้ยอันนี้ให้ดู category แต่
จ้ะ อืม อืม
ในหนึ่ง category ก็จะมีได้ได้หลาย ๆ tag คือมันมี category category ด้วยแล้วก็มี tag ด้วย
อืม อืม
อย่างเนี้ยก็อย่างคุณ
วงล้อนี่คือมองในเรื่อง category
ใช่ อันนี้คือค่าใช้จ่ายคุณพัฒน์ใช่ไหม
อืม อืมไอ้สองหมื่นแปดเนี่ย
ก็บอก charity เออ
วงอันไหนมันเยอะสุด
สองหมื่นแปดโอ้ charity เยอะมากอ่ะโอ้โห
Charity นี่อะไรการกุศลเหรอ
การกุศลคุณพัฒน์ใจดีมากเลยทำอะไรเนี่ย
อืม Charity ทำอะไรอ่ะ
ไม่รู้อ่ะ
คลิกดูดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ่าคลิกดูเดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูวงล้อนี้ก่อน
เออ
ก็คือวงล้อนี้ก็คือเป็น category ว่าค่าใช้จ่ายหลักๆก็คือ
ครับ
charity หรืออะไรเงี้ยแล้วก็เป็นเสื้อเสื้อผ้า
ครับ เสื้อผ้าอืมรู้สึกว่า
อาหารนะส่วนใหญ่
มันจะหนักสองอย่างนี้เยอะ
ใช่
charity กับเสื้อผ้าผมใจบุญแล้วก็ซื้อเสื้อผ้าไปบริจาคเหรอ
ครับ อืม แล้วข้างล่างเนี่ยก็คือเป็น
เอาไว้ เป็น tag
เป็น tag ใช่ไหมเป็น tag
เออไม่รู้ว่าข้างบนหมวดไหนไม่รู้อะ
เออ
พอมามองไปในเรื่อง tag ปรากฏว่าวงที่ใหญ่สุดคือ
เมีย
เมียครับ
ก็คือไว้ใจ
ก็คือภรรยาผมนั่นเอง
ให้ให้ผมเดานะเนี่ยคุณกวนตีนนะเนี่ย charity เนี่ยผมคลิกเนี่ยก็คือเมียนะ
บริจาคเงินให้เมียหนึ่งหมื่นบาท
ครับผม
จริงๆไม่ใช่บริจาคหรอกพอเงินเดือนเข้าปุ๊บมันจะ auto โอนไปทันที
โอ้โหย
ตั้งอัตโนมัติไปเลยจริงๆอาจจะเยอะกว่านี้ก็ได้นะนี่สมมุติเหตุการณ์ขึ้นมา
เออ เหรอ สมมติสมมติ คือจริงๆแล้วเงินเดือนออกเท่าไหร่เนี่ย เมียเอาไปมากกว่านั้น
จริงๆไม่ใช่ไม่ใช่อย่างนี้หรอกคือคือจริงๆอะคนที่ให้ให้ income ผมมันคือภรรยาผม
อ๋อเหรอสลับกัน
เป็นรายวัน
สลับกัน
เป็นรายวันไม่ไม่มีหรอกแบบนี้ไม่ใช่
อ๋อเหรอ
เป็นรายวันอ่ะวันนี้มามาเอาไปร้อยหนึ่งกินข้าวนะข้าวกาแฟพอละพอกลับบ้านอะไรเงี้ยไม่ใช่
ครับ ก็ลักษณะแบบนั้นก็คือในจริงๆแล้วใน
ประมาณนั้น เออ
category หนึ่งเนี่ย
อืม
พอเราคลิกเข้าไปอย่าง charity ก็จะจะบอก tag ได้อีกอะไรเงี้ย
เออมันจะมี tag บอก
อย่าง food
ไหนคุณลองคลิกเสื้อผ้าดิ
อ่าเสื้อผ้า
เอาเอา charity ออกด้วยดิเอา charity ออก
อ่าใช่ใช่
เสื้อผ้านี่เป็นไงมี
ก็ยังเมีย <laughs> ก็ยังเมียอยู่นะครับ
มีไวท์ล่อไปไวท์ล่อไปห้าพันหก
ภรรยาคุณพัฒเนี่ย
เออ
ก็ยังเป็น
มี เอช แอนด์ เอ็ม Zara อยู่นี่
นั่นคือข้อดีของการมี tag หลาย
ใช่
ๆ อัน คุณสังเกตคุณสังเกตได้ว่า
ใช่
อ่ารู้แล้วว่า ถ้าถ้าเป็น
โอเคภรรยา
ส่วนใหญ่ซื้อให้ภรรยา
แล้วส่วนใหญ่ไปเสียที่ร้านไหน
แล้วก็ แต่นี่พอๆกันแบ่งกันโอ้แบ่งกันชัดเจน Uniqlo Zara เอช
พอๆกัน จริงไม่อันนี้อันนี้ มันจัดฉากเรื่องจริงมันอาจจะเป็นที่ซาร่าซะเยอะ
แอนด์ เอ็ม อ๋อครับผม
ถ้าเป็นผู้หญิงอะนะ
อ่ะ
ของผมส่วนตัวก็มี Uniqlo บ้างประมาณนั้น
แล้วก็ขนาด bubble ก็บอกบอกเลยว่า
ขนาดบอกความใหญ่ของของของเงินที่ที่ที่เสียไป
ใช่ อย่างเงี้ยก็ซื้อ accessory ไปหกร้อยห้าสิบอะไรเงี้ยเทียบกับห้าพันก็เล็กนิดนึง
อืม
เนี่ยนะครับ คือสองจุด
อืม
ที่เด่นๆ เรื่องกราฟิกกับเรื่องการใช้
อืม
tag
ใช่
อ่ะ อันนี้ที่ผมแนะนำสุดยอด
อืม
ต่อไปนี้เดี๋ยวคุณพัฒจะพา
วิธีวิธีใช้งาน
ทัวร์
App
อ่ารายละเอียดว่า
อืมเกินนี่เกริ่นนำเยอะมาก
อืม
ก็คือก่อนอื่นที่เราจะเริ่มรายรับรายจ่ายเราต้องมีรายรับก่อน
อันนี้คือหน้าหน้าตา App แล้วเนาะ
ใช่
อ่าใส่รายรับรายจ่าย
ทีนี้ มี salary ก็เงินเดือนไง
ครับ
แล้วมันสามารถกดบวกได้แต่ว่าถ้าเป็นถ้าเป็นเวอร์ชันเวอร์ชันไอเนี่ย
น้อยไปคุณพัฒ อืม
เวอร์ชันที่ไม่ได้เสียตังค์อะ
อืม
ใส่เคสดีอะ salary ใหม่ทีก็ได้อะเอาไง add ได้อะ
อ่า
add ได้เฉยเลยครับปกติผม add ได้ได้อ๋อ budget โทษจำผิด budget ถึง
อ่า
add ได้ add ได้แค่สองก็เนี่ยลอง add ให้ดู
คือในเนี้ยมันจะมีเวอร์ชันที่เสียตังค์และไม่เสียตังค์แต่โดยเวอร์ชันที่ไม่เสียตังค์จริงๆก็ใช้ได้แทบหมดอยู่แล้ว
ใช่ใช่ใช่ เพียงพอแล้ว
อ่าส่วนใหญ่เนี่ยคือ limit ของมันเนี่ยคือด้าน
อืม อืม
Income
ใช่
รายรับมันจะมีแบบได้ซอสไม่กี่ซอสด้าน budget เนี่ยจะตั้งได้เอ่อสอง budget เต็มที่ถ้าเราไม่เสียตังค์แต่สำหรับผมก็
สอง budget อืม ใช่แต่เสียตังค์นี่มันสามารถลิงก์เข้าธนาคารได้ด้วยนะ
อืม
ดึงหนึ่งยอดเงินในบัญชีมันลงจริงเลย
อืม
ก็ก็แล้วแต่
ใช้ได้เลยเยี่ยม
แล้วแต่ทีนี้ก็ดูรายรับไอ income ผมก็มีเงินเดือนสี่หมื่น
อืม ครับ
แล้วก็มี other รับจ้างตัดหญ้า
อืมฮึอืม
รับจ้าง
ใครจ้างคุณ
ภรรยานั่นแหละ
ภรรยาโอ้
แต่เรื่องจริงไม่ไม่เคยทำ
ไม่เคยทำเลยเหรอ
ไม่มีนี่ขำๆไม่เคยจ้าง
อ๋อเขาจ้างน้อยกว่านี้ อ๋อ
ตัดฟรี
อ๋อเหรอ อ่า
ประมาณนั้น
ตังค์ไม่เคยได้อ่ะครับ
ไปตังค์ไม่เคยได้เสียแต่แรงอย่างเดียว
โอเค
ก็พอเรา Income เสร็จปุ๊บแล้วก็การที่เราจะเก็บเงินให้ได้เนี่ย
อืม
เราควรต้องตั้ง budget ก่อนอย่างที่บอก
อ่า
รายรับ สี่หมื่นสามพัน เนี่ย
ครับผม
budget เอาแค่ สามหมื่น ก็พอ
ครับผม
monthly budget เนี่ยมันมีอยู่ผมก็ตั้งไว้ สามหมื่น ตอนนี้เหลือแค่ หนึ่งพันหกร้อย เองแล้วใน budget ก้อนใหญ่เนี่ยเราแยกเป็น
เออ
budget ย่อยได้ผมบอกเฮ้ยเสื้อผ้า
อ่าโอเค
เสื้อผ้านี่ไม่ควรเกินห้าไม่ควรเกิน ห้าพัน อ่ะเนี่ยห้าพัน
ครับ
เห็นไหม
อ่านี่คือคุณตั้ง
อืม
budget ย่อยละอ่าครับ
ตั้งไว้เกินมาแล้วครับ
overspend
โอเวอร์มาแล้วครับหกร้อยห้าสิบ
อืม
อะไรก็ว่าไป
ก็ซื้อตั้งสามแบรนด์นี่ แล้วก็คือเมื่อกี้อย่าง limit ถ้าคุณจะตั้ง
ถ้าคุณเพิ่ม budget ไม่ได้ต
budget เพิ่มอัน้ก็คือมันบอกว่าได้แค่สอง
องเสียตังค์เพิ่ม
budget เต็มที่
ใช่
ก็นะครับ
ก็ต้องไปไปเสียรายเดือนไป
อ่า
อ่าแล้วพอเรามี มีรายรับมี budget แล้ว
อืม อืม
เราก็
รายจ่าย
บันบันทึกรายจ่ายแล้ว
อ่า
รายจ่ายเราก็สามารถบวกได้ ก็บวกไปก็สมมุติผมลองผมลองแค่อ่าหนึ่งร้อยบาท
อืม
ขำๆนะ
ซื้ออาหาร
เป็นอาหารและเครื่องดื่ม
นี่คือนี่คือ category ที่คุณพัดคิดเมื่อกี้อ่าแล้วนี่คือ
ใช่
tag ละ
แท็กสมมุติเอ่อจริงๆอ่ะผมบอกเป็นอาหารกลางวันแล้วกัน
อ่าฮะ
อ่าก็คือแท็กไป
ครับผม
แล้วอ่าวันนี้ผมกินเพิ่มอีกผมซื้อกาแฟห้าสิบบาทอย่างเงี้ย
อืม
ผมก็ใส่ไปมันก็อาหารและเครื่องดื่มถ้าเป็น App อื่นมันก็คืออาหารและเครื่องดื่ม
อืม
ก็ไม่รู้ก็คืออะไร
ครับ
อันนี้เราก็เจาะจงไปได้อีกว่ามันเป็น กาแฟนะ
อืมแล้ว
อะไรเงี้ย
tag ในเนี้ยคือ
คุณจะเพิ่มได้อีกก็ได้นะ
คือใส่ได้หลาย tag เลยนะก็คืออย่าง
ใช่ สมมติผมไปเลี้ยงเลี้ยงภรรยาอย่างเงี้ยผมก็บอกเนี่ยเป็นค่ากาแฟให้ให้ภรรยาห้าสิบบาท
อ่า ก็คืออยู่ในสองแท็กอ่าครับผม
อะไรเงี้ย ใช่ ประมาณนั้นเออ
อ่า
อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็แล้วก็ใส่ไปเหอะในในเดือนนะคุณก็ใส่ไป
อืม
ใส่ไปแล้วก็มาสรุปผลอย่างที่บอก
อืม
เราสามารถสรุปผลของของรายรายรายจ่ายของเดือนนั้นน่ะ
ครับ
ได้เป็นอย่างที่เราเมื่อกี้คุยกันไปให้ดูอะ
ครับผม
แล้วเราก็มานั่งวิเคราะห์คือข้อดีของ App นี้คือผมแนะนำนะเวลาใส่ใส่ค่ามันต้องใส่หน้างานไง
อืม อืม
ถ้าคุณลืมใส่มันจะไม่ดีใช่ไหม
อืม
พอซื้ออะไรปุ๊บก็มาบันทึกในมือถือ
อ๋อนี่ปกติอยู่แล้วอืม
บันทึกก่อนอ่าแล้วปุ๊บเวลาจะมาวิเคราะห์ผลว่าเดือนเนี้ยครึ่งเดือนก็ได้มา analyze ตัวเองที ไปดูในในคอมมันเป็นจริงเป็นจังว่ะ
โอ้เอาไปดูเขาอ่ะเพราะว่ามันใหญ่กว่าอะไรเงี้ย
อืม มันใหญ่ดูวิเคราะห์ชัดเจนดูจริงจังดูแบบเฮ้ยจะจัดรายจ่ายส่วนไหนดีวะเนี่ย
เออสำหรับผมนะ
วงล้อผมเนี่ย
ถ้าผมเป็นคุณนะผมไม่ต้องดูหรอก
<laughs>
ผมรู้ละ wife
เฮ้ยคุณ
อ่ะอาหารและเครื่องดื่มเสื้อผ้า
คุณจะ คุณจะมายุให้ผมแตกแยกครอบครัวเหรอเนี่ยฮะ
ไม่ใช่
อ๋อผมต้องไป
จัดการค่าใช้จ่ายพูดถึงเรื่องค่าใช้จ่ายอาหารอะไรเงี้ย
เออ ยาก
เอาละ
ยากแล้วแหละ
ครับผม
กี่ App ก็ช่วยคุณไม่ได้อันนี้
<laughs>
ประมาณนั้นประมาณนั้น
App ช่วยจัด
จะช่วย analyze ให้คุณดู
แต่เรื่องจัดการ
เป็นเรื่องของคุณเอง
<laughs> โอเค
จริงๆอยู่ที่ตัวเราสุดท้ายอยู่ที่ตัวเรา
ครับผม
อืม App ก็คือ
ไปก่อนไหม
App แต่ App นี้ แจกแจงได้ดีอย่างที่ได้บอกไป
อืม
ประมาณนี้แล้วกัน App นี้
ผมใช้มาสิบปีแล้วอะคิดดูแล้วกัน
อืม
อืมพรุ่งนี้จะเลิกใช้
ก็ <laughs> ไม่ใช่ดิจะแนะนำทำไมวะ
เออ
แล้วก็คลิปนี้ก็ลากันไปก่อนกับรายการคู่หูคู่Geek ครับชอบกดไลค์
กิ๊กครับ ใช่กดแชร์
แต่ที่แน่ๆ
อย่าลืม subscribe ครับ
กดกระดิ่งด้วยครับ
จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราบ๊ายบายครับ
บ๊ายบายครับ